ผมจะวางงานอย่างนี้ก่อนให้ติดก่อน แล้วผมก็ค่อยขยับเข้าไป เห็นปะ เห็นปะพอขึ้นปุ๊บอย่างนี้เราก็หยุดก่อน ผมจะกินแค่ครึ่งงาก่อนเห็นปะ โอเคง่ายไหมอย่างนี้ ผมวางงาครั้งเดียวแล้วผมไม่ปรับอีกแล้วนะ โอเคไหมอย่างนี้ เข้าใจแล้ว อ่ะ ตาดาแล้ว โอเคไหมฮะ อ่ะนะครับต่อ เป็นไงครับสวยไหม
ไป
ฮ่าโชว์เองต้องสวยสิวะ
โอ้ระดับกล้องด้วย
ฮะ
กล้องตามติด
อ๋อติดอ่ะ
แต่นี่มันมันปรับยากของเยอะ
ไม่ได้ต้องปรับมันเขาเรียกว่าแพนตามภาพแบบวิดีโอมันเขาเรียก มันจะแพนช้าๆเพื่อให้ภาพไม่ไม่มัว
อ๋อมันมันจะแพงของมันเองใช่ไหม
เออมันแพนมันเองอย่างเงี้ยมันจะช้าหน่อยแต่ว่าภาพจะนิ่ม ลูกค้าดูเวลาดู YouTube มันจะนุ่มมาอ้าวไม่เกี่ยวอะไรดูลูกค้าเนี่ยได้ ง่ะโธ่ นะฮะ ข้าวเกี่ยวสมุนนี้ปรับ auto นะครับปรับคอลวง auto นะครับ กลับเข้าตู้เองนะครับผมนะนี่เรียบร้อยเพื่อจะง่ายต่อการใช้งานตัดก็ตัด ตัดเรียบพื้นนะครับเพื่อสับฟางนะครับลูกค้าจะได้ทำปุ๋ยได้ง่ายนะครับ นะฮะ เนียนเนียนนะครับผมนี่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ข้าวนาวานลกนะครับ ลูกค้าเป็นทำนาเป็นออินทรีย์นะครับผม